กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ ผมนายณัฐพลสืบศักดิ์วงศ์สส ผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อพรรคอนาคตใหม่ครับ ผมอยากหารือกับท่านประธานนะฮะเรื่องสิทธิ พลเมือง กับ ความเสมอภาคของกลุ่มชาติพันธุ์บนดอยนะฮะในฐานะผู้แทนราษฎรชาติพันธุ์ม้งคนแรกของประเทศไทยครับ ฝากไปถึงท่าน รัฐมนตรีมหาดไทยกลับกับ เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้นะครับกับ เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค วันที่สิบสี่ที่ผ่านมาสองหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านแม่กองน้อยแม่กองใหญ่อำเภออุ้มผางจังหวัดตากบอยคอตประท้วงไม่ยอมเลือกตั้งเพราะ ได้เรียกร้องขอให้ต่อไฟฟ้าเข้าหมู่บ้าน แต่ไม่ได้รับการแก้ไขจนกระทั่งผู้ว่าราชการจังหวัดต้องออกมารับปากตอนนี้ยังไม่มีการต่อให้ครับแต่ เจ้าหน้าที่รัฐที่อยู่ข้างๆที่มีไฟฟ้าผ่านเขาสามารถใช้ไฟฟ้าได้ประเด็นที่สองครับ หมู่บ้านทรัพย์เจริญหมู่บ้านสิบหก สิบเจ็ดเป็นหมู่บ้านที่อพยพมาจากอำเภออุ้มผางจังหวัดตากตำบลแม่ละม้ง เป็นการอพยพเพื่อเก็บทรัพยากรธรรมชาติสัตว์ ไว้กับลูกหลานของเราตอนนี้ทั้งหมดสิบเก้าหมู่บ้านที่มาอยู่อำเภอพบพระจังหวัดตากยังแยกหมู่บ้านไม่ได้คือหมู่บ้านสิบหก สิบเจ็ดขอเรียนผ่านท่านประธานฝากไปยังกระทรวงมหาดไทยช่วยแยกหมู่บ้านให้เขาด้วยครับ ผมในฐานะผู้แทนราษฎรกลุ่มชาติพันธุ์ม้งครับผมอยากฝากให้กระทรวงมหาดไทยใช้การ อย่าใช้นิติรัฐ ขอให้ใช้นิติธรรมนำหน้านิติรัฐและขอใช้ ขอให้ท่านใช้ กฎหมายให้น้อยที่สุดใช้ความเป็นมนุษย์มนุษยวิทยากับมนุษย์ วัฒนธรรมนะครับในการนำปัญหาแก้ปัญหาต่างๆครับขอขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ